สวัสดีครับผมนายกิตติรงค์เพชรเนียมครับ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวพัชราโลหะภากรค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาทดลอง วิทยาศาสตร์เรื่อง แตกไม่แตกนะคะ อุปกรณ์การทดลอง 1 มีลูกโป่งค่ะ 2 เข็มค่ะ 3 สกอตเทปค่ะ และ 4 มีดคัตเตอร์ค่ะ วิธีการทำการทดลองนะคะ 1 เป่าลูกโป่ง ให้ได้ขนาดที่พอประมาณค่ะ
รู้ข่าวยังไม่ข่าว
ค่ะวิธีที่ 2 นำสกอตเทปติด ลูกโป่งลูกใดลูกหนึ่งค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เอาเข็มมาแทงลูกโป่งค่ะ แล้วสังเกต ค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ ลูกโป่งที่ติดสกอตเทปจะไม่แตกค่ะ ส่วนลูกโป่งที่ไม่ติดก็จะ แตกค่ะ ทฤษฎี
ที่เกิดอย่างนี้นะครับเพราะว่า ในลูกโป่งมีแรงดันอากาศใช่ไหมครับถ้าเกิดเอาสกอตเทปไป แปะที่ผิวของลูกโป่งสกอตเทปจะช่วยดึงผิวของลูกโป่งไม่ให้เกิดรูที่กว้างและแตกครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนิดนึงนิดนึง หนูลองแทงตรงนั้นใหม่สิที่มันมีสกอตเทปใหม่ยังไม่ต้องดึงออก มีไหมหมดแล้วลูกโป่ง ลองปิดใหม่สิถ้าลองกระแทกแรงสิจะแตกไหม ใช่ไหมมันต้องคือเราต้องทดลองแบบหลายแบบไม่ใช่ทำปั๊บแล้วก็จบเลยไม่ใช่นะต้องทำแบบนั้นแบบนี้แบบนี้ แล้วสรุปว่ามันไม่แตกเพราะอะไรหรือมันแตกเพราะอะไร ไหนละลูกโป่งอ๋อ โป่งอยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวเรา